จากใจของจูดเบลลิงแฮมครับล่าสุดมีรายงานบอกว่าเบลลิงแฮมหวังพาเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ศึกชิงแชมป์สโมสรโลกที่จัดขึ้นนะครับ เจ้าด้านของจูดเบลลิงแฮมมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษครับตั้งเป้าพาเรอัลมาดริดสโมสรของเขาเนี่ยคว้าแชมป์สโมสรโลกที่จัดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาเพื่อชดเชยความผิดหวังจากการชวดแชมป์รายการสำคัญในฤดูกาลนี้ทั้งหมดตามรายงานจากการเปิดเผยกับมาก้านะ ศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพหรือว่าศึกชิงแชมป์สโมสรโลกอ่าสองพันยี่สิบห้าเนี้ยจะจัดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาในช่วงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ โดยเรอัลมาดริดหนึ่งในทีมเต็งแชมป์เนี่ยอยู่กลุ่ม เอช ร่วมกับซาบวกจากออสเตรียปาชูก้าของเม็กซิโกแล้วก็อัลฮิลาลของซาอุดิอาระเบียซึ่งจูดเบลลิงแฮมกำลังตั้งตารอทัวร์นาเมนต์นี้แบบใจจดใจจ่อนะครับ จูดเบลลิงแฮมเปิดใจครับบอกว่า เรากำลังเผชิญกับโอกาสคว้าแชมป์รายการที่แตกต่างผมคิดว่านั่นคือความจริงเราต้องพยายามเป็นสโมสรแรกที่คว้าแชมป์รายการนี้เห็นได้ชัดว่าเรอัลมาดริดสมควรได้รับการยอมรับแบบนั้นแต่ผมยังคิดว่าการได้เล่นในที่ที่ผมไม่เคยเล่นมาเป็นประจำอย่างในอเมริกาและการได้เล่นกับคู่แข่งที่ปกติแล้วผมจะไม่มีโอกาสเล่นด้วยดังนั้นผมคิดว่ามีข้อดีมากมายนะอย่างแน่นอนในเกมนี้ ผมคิดว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราจะอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับเรอัลมาดริดเพราะเรามีแฟนบอลอยู่ทั่วโลกเราไปเยือนที่นั่นในช่วงปรีซีซั่นและทุกปีก็มีแฟนบอลเดินทางมาเพิ่มมากขึ้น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  มันจะเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมสำหรับเราเพราะเราพึ่งพาการสนับสนุนที่เรามีอยู่เสมอไม่ว่าเราจะเล่นที่ไหนก็ตามแฟนบอลเราหนุนหลังแบบเต็มเปี่ยมอ่า อันนี้คือการเปิดใจของจูดเบลลิงแฮมนะครับ เปิดใจของจูดเบลลิงแฮมนะก็บอกว่าหวังที่จะพาเรอัลมาดริดกลับมาครองความยิ่งใหญ่ในซีซั่นหน้าแต่ขอประเดิมในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกก่อนนะที่จะหวดในช่วงของกลางเดือน มิถุนายนจนถึงกลางเดือน กรกฎาคมนะน่าสนใจมากๆนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่โอ้โหมันหยดติ่งแน่ๆนะครับศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเนี่ย บอลก็เตะกันพันละวันเนี่ยเตะกันแบบ ทุกวันเนี่ยทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็จัดเลย เริ่มเลยล่ะเริ่มหวดเริ่มหวดกัน ราฟินญาครับคุยโบนะครับแค่จุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ณเวลานี้ของบาร์ซ่านะ ราฟินญาครับเชื่อว่าความสำเร็จของบาร์ซ่าในฤดูกาลนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ในอนาคตสโมสร ราฟินญาแนวรุกชาวบราซิเลียนครับเปิดเผยว่าความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมของบาร์ซ่าที่คว้าแชมป์สามรายการในซีซั่นนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะของการสานต่อความยิ่งใหญ่ในอนาคตของยักษ์ใหญ่แคว้นกาตาลุญญา อ่าจากนั้นของราฟินญาล่าสุดอ่ะเปิดปากกับมุนโดเดปติโบเขาบอกว่า สำหรับผมแล้วนี่เป็นหนึ่งในเกมที่แย่ที่สุดในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้นี่เป็นการ คว้าแชมป์ลีกครั้งที่สองของผมและผมหวังว่าจะคว้าแชมป์ได้อีกหลายครั้งผมคิดว่าเราต้องโฟกัสในสิ่งที่เป็นของเราถ้าเราทำงานของเราและไม่มองไปที่คนอื่นโอกาสก็จะเพิ่มมากขึ้นเราไม่จำเป็นต้องมองไปที่เรอัลมาดริดเรารู้ว่าเกมครึ่งแรกของเรานั้นแย่มากแต่เราทำได้ดีมากในครึ่งหลัง ผมจะไม่หยุดเพียงแค่อยู่ตรงนี้ด้วยเสื้อตัวนี้ในสเปนผมคว้าแชมป์ทุกอย่างที่เป็นไปได้และตอนนี้เราต้องมุ่งหน้าสู่แชมเปี้ยนลีกซึ่งเป็นความฝันของสโมสรเราไม่ใช่แค่ของนักเตะและทีมสตาฟเท่านั้นเราเข้าใกล้ในฤดูกาลนี้แล้วแต่ฤดูกาลหน้าเราจะคว้าแชมป์ทุกอย่าง อันนี้คือสิ่งที่ราฟินญาเปิดใจ ขณะที่ลามินยามาลแนวรุกวัยสิบเจ็ดปีกล่าวเสริมมาว่า เรามีความสุขมากมีข้อสงสัยอยู่เสมอจนกว่าจะถึงตอนจบคุณรู้ไหมนี่คือสิ่งที่สำคัญมากสำหรับสโมสรและเราทำสำเร็จแล้วส่วนเฟรมินโลเปสพูดถึงการฉลองชัยชนะที่สนาม อาร์ ซี ดี อี นะที่น้อยกว่าการ ที่น้อยที่น้อยกว่าการคว้าแชมป์เมื่อสองปีก่อนเขาบอกว่า เราบรรลุเป้าหมายแล้วเราทำงานหนักเพื่อมาถึงจุดนี้และผมคิดเสมอว่าเราสมควรได้รับมันวันนี้มันชดเชยประตูที่เสียไปในแมตช์กับเรอัลมาดริดในท้ายที่สุดผมเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นในเกมที่แล้วแต่ผมคิดว่าเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเราไม่ได้ดูหมิ่นใครเราชนะลีกของเราและเราก็ฉลองกันน้อยมากนะครับ อันนี้คือการเปิดใจของทั้งราฟินญาเฟรมินโลเปสลามินยามาลนะครับ รอดูแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงต่อไป ทางด้านของเมสันกรีนวูดครับไม่เขียวล่าสุดพูดเรื่องอนาคตของตัวเองกับมาร์เซย์ว่าเป็นยังไงเขาบอกว่าเขา happy ดีนะเขาบอกว่า ตอนนี้สถานการณ์ของผมมันเปลี่ยนไป อืมผมมองว่าผมจะได้อยู่ที่มาร์เซย์ต่อในปีหน้าและเล่นในแชมเปี้ยนลีกก็คิดว่าอย่างนั้น ผู้เล่นบอกกับผมว่ามันพิเศษนะที่ได้เล่นที่นี่ผมคิดว่ามันเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมมากเราบรรลุเป้าหมายแล้วผมเพิ่งได้ลูกกับแฟนที่นี่ผมรู้สึกเหมือนอยู่บ้านที่นี่เป็นเหมือนที่ที่พิเศษมากเอ่อไม่ค่อยมีคนมาได้เล่นที่มาร์เซย์และได้สัมผัสประสบการณ์เล่นให้กับสโมสรฟุตบอลอันน่าทึ่งแห่งนี้มากเท่าไหร่ ผมมีความสุขและด้วยประตูที่ผมยิงได้ในฤดูกาลนี้มันเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญครั้งใหญ่ของผมเลยแหละและด้วยนักเตะและทีมงานที่เรามีที่นี่ทุกอย่างเป็นไปได้หมด ผมก็ยืนยันว่าผมมีความสุขที่โอลิมปิกมาร์เซย์นะครับเขาก็พูดถึงเรื่องอนาคตกับมาร์เซย์ว่าจะเป็นยังไงก็หวังว่าอยากจะอยู่ที่นี่ต่อ อยากจะทำผลงานเพราะว่ากรีนวูดเนี่ยเป็นดาวซัลโวอันดับสองของลีกณเวลานี้นะครับทำไปแล้วสิบเก้าประตูตามหลังเพียงอุสมานเดเบเล่ของเปเชนะครับที่ยิงไปยี่สิบเอ็ดประตูนะครับถือว่า ผลงานส่วนตัวดีมากๆนะครับประตูของกรีนวูดเองเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้มาร์เซย์ได้กลับไปเล่นแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งในฤดูกาลหน้านะครับทีมของโรเบโตเดเซบี้ก็จะการันตีอันดับสองของลีกหากพวกเขาเอาชนะแรนส์ในนัดสุดท้ายของฤดูกาลวันนี้ได้นะครับ ก็รอดูแล้วกันนะก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่มันน่าประทับใจ ผลงานเนี่ยน่าประทับใจเสมอนะครับกรีนวูดเล่นก็ถือว่าสร้างสรรค์ผลงานให้ทีมได้ไม่มากก็น้อยก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่มักเซได้กรีนวูดไปร่วมงานในซีซั่นนี้ก็ถือว่าผลิตผลงานออกมาแบบเป็นชิ้นเป็นอัน นะครับปรับตัวไปนะฟอร์มเสริมกระดูกกระเดี่ยวไม่ต้องกลัว นักเตะคนนี้โลดเล่นได้สบายๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับสามารถก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะในระดับท็อปข้างหน้าใครจะไปรู้เนาะ ไปดูข่าวสารของคนนี้กันหน่อยครับหายหน้าหายตาไปแล้วครับลืมไปแล้วหรือเปล่าแมคเคนน่าเผยว่าคาลิมฟิลิปคงปิดซีซั่นไปแล้วนะครับ คิแรนแมคเคนน่ากุนซือของม้าขาวอิปสวิชทาวน์รู้สึกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ที่คาวินฟิลิปกองกลางตัวยืมจากแมนซิตี้จะได้เล่นเกมพรีเมียร์ลีกอีกครั้งในฤดูกาลนี้แต่ก็พร้อมเปิดรับโอกาสหากเขาจะยังกลับมาอยู่ในถิ่นพอร์ตแมนโรดสำหรับฤดูกาลหน้า ดาวเตะวัยยี่สิบเก้าปีอย่างฟิลิปครับต้องพบกับปัญหาการบาดเจ็บหลายครั้งในช่วงที่อยู่กับม้าขาวอิปสวิชทาวน์ ปัญหาที่เอ็นร้อยไหวทำให้ฟิลิปไม่น่าจะได้ลงเล่นในสองเกมสุดท้ายของอิปสวิชทาวน์แล้วนะครับโดยจะไปเยือนเลสเตอร์ในวันอาทิตย์และปิดท้ายซีซั่นกับเวสต์แฮม แม้ฟิลิปเนี่ยจะยังมีปัญหาเรื่องความฟิตทำให้ได้ลงเล่นกับอิปสวิชทาวน์ไปเพียงสิบสี่นัดในพรีเมียร์ลีกแต่แมคเคนน่าก็ไม่สงสัยเลยว่าอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษคนนี้ทำได้ดีแค่ไหนในการปรับตัวเข้ากับทีม แมคเคนน่าก็มีโอกาสพูดถึงแคมฟิลิปเขาบอกว่า เขามาถึงที่นี่โดยไม่ได้เล่นฟุตบอลมากเท่าไหร่ในช่วงสองฤดูกาลก่อนหน้านั้นถ้าเขามาเขาได้เล่นเยอะเขาก็คงอาจจะไม่ได้มาอยู่กับอิปสวิชทาวน์ในฤดูกาลนี้ เขาเป็นคนดีในทีมและมีผลงานการเล่นที่ค่อนข้างสม่ำเสมอในช่วงต้นฤดูกาลในขณะที่เขายังคงพยายามเรียกฟอร์มที่ดีสุดกลับมา มันรู้สึกเหมือนว่าระหว่างการซ้อมและในวันแข่งเขาทำได้ดีและสม่ำเสมอจากนั้นเขาก็ได้รับบาดเจ็บ แผลใหญ่เลยที่เท้าจากเกมกับสเปอร์ต้องเย็บแผลหลายเข็มและต้องพักเราสามารถดึงตัวเขากลับมาอยู่กับทีมได้ในฤดูกาลหน้าแต่เขาอาจจะยังไม่ฟิตเต็มที่หรือไม่ได้ซ้อมอย่างดีจากนั้นเขาก็มีปัญหาเล็กน้อยที่เอ็นร้อยหวายและจะไม่สามารถลงเล่นได้ในสุดสัปดาห์นี้ ตอนนี้เราสามารถส่งเขาลงสนามได้ อีกก่อนปิดซีซั่นหรือเปล่าในจุดนี้อาจจะไม่ไม่น่าจะได้เล่นแล้ว ในหลายๆด้านเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องน่าหงุดหงิดสำหรับแคลวินฟิลิปและสำหรับเราที่เราไม่สามารถทำให้เขาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดได้เร็วกว่าที่ควรจะทำได้ และไม่ได้ใช้งานแคลวินฟิลิปเต็มที่และมั่นใจในตัวเองทั้งซีซั่นเนี่ยเราช่วยเขาไม่ได้เต็มที่เพราะเขาน่าจะเสริมทีมเราได้ดีกว่านี้ เราก็มีส่วนที่ต้องพูดในส่วนนั้นนะฮะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แมคคิน่าได้ออกมาพูดถึง แคลวินฟิลิปนะครับ โอ้โหก็ฟอร์มไม่ได้ครับแล้วก็ บาดเจ็บด้วยนะครับอาการก็หนักอยู่ฟิลิปก็รอดูสถานการณ์หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อนะครับ ตัวยืมจากแมนซิตี้นะแมนซิตี้ก็ไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมของเป๊ปแล้วไงนะคนนี้ ฝากไว้ด้วยครับพี่น้องสำหรับ Fantasy Premier League นะครับถ้าใครสนใจก็ add ไลน์ไปที่ แอท แฟนตาซี สามหกห้า ได้เลยนะอย่าลืมแอดนำหน้าด้วยครับสร้างทีมสุดมันลุ้นรางวัลใหญ่เร้าใจทุกแมตช์กับแฟนตาซีเหมือนทุกท่านทุกคนเนี่ยไปจัดทีมอยู่ข้างสนามนะครับแล้วก็เลือกนักเตะโดนใจห้าคนนะครับไปร่วมลุ้นสนุกกันได้เลยอย่าลืมนะครับทุกท่านทุกคนขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารนะครับพี่น้องเดี๋ยวจัดให้แบบยับๆเลยข่าวสารวันนี้คัดสรรมาเป็นอย่างดีเพื่อพี่น้องชาวสเก็ตฟุตบอลที่เคารพรักทุกท่านทุกคนครับ